เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกี่ยวกับการฝากเงินนะครับ ฝากเงินเข้าไปที่ แกมบิท นะครับ โดยใช้วิธีการฝากแบบวีซ่านะครับ โดยใช้บัตรนั่นเองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งนะครับ ให้ทุกท่านไปที่เมนูการฝากเงินนะครับ ปึ๊บนะครับ พอคลิกเมนูฝากเงินแล้วนะครับ เราก็จะไปเลือกรูปแบบในการฝากนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการฝากโดยใช้บัตรนะครับ ในวันถัดไปนะครับ หรือว่าคลิปถัดไปเดี๋ยวผมจะแนะนำเกี่ยวกับการ ฝากแบบ เว็บมันนี่นะครับเลย วิธีการฝากก็ไม่ยุ่งยากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ วิธีที่หนึ่ง คลิกนะครับปึ๊บนะครับ นะครับ ก็จะขึ้นรูปแบบต่างๆ เราเลือกเป็น บัตรธนาคารนะครับเห็นนะครับ จะขึ้นแล้วนะครับทำการฝากเงินผ่านทางบัตรธนาคาร ทีนี้นะครับให้ทุกท่านเลื่อนลงมาด้านล่าง ขั้นตอนที่สองนะครับ เลือกจำนวนเงินนะครับ เราจะเลือกกี่เหรียญนะครับ ก็ลองคูณกันดูนะครับ สิบเหรียญก็คูณสามสิบห้าก็เท่ากับสามร้อยห้าสิบนิดๆนั่นเองนะครับ แล้วท่านจะเลือกเป็นรับโบนัสหรือไม่นะครับ ถ้ารับโบนัสก็ ก็ จะเลือกยี่สิบเหรียญขึ้นไปเห็นไหมครับ สามสิบเหรียญสินะครับสามสิบเหรียญก็จะเป็นสามสิบสามเหรียญนะครับ เป็นโบนัส แต่ตรงนี้เราเลือกเป็นสิบเหรียญนะครับฝากนิดๆดูก่อนนะครับ แนะนำทุกท่านนะครับ ให้ลองฝากดูก่อนนะครับ ฝากได้แล้วยังไงแล้วค่อยฝากเยอะๆนะครับ ทีนี้ก็ไปที่ การฝากเงินนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ ปึ๊บ มาแล้วครับ ทีนี้ enter card number คือหมายเลขบัตรของเรานะครับ ที่เป็นวีซ่านะครับ จะมี จำนวนตัวเลขนะครับ ที่หน้าบัตรของท่านนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ปุ๊บ หมายเลขบัตรนะเนี่ยสมมุตินะครับ สมมุติ ไม่ต้องมีขีดนะครับ มีแต่ตัวเลข อย่างเดียวนะครับ จะมีประมาณเท่านี้นะครับ ส่วน expiration date นะครับ ก็คือวันเดือนปีนะครับ วันเดือนปีที่หมดอายุของบัตรนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่ลงไปเลยนะครับ สมมติว่าเดือนสองนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็ใส่ลงไป ส่วนเลข ซี วี วี นะครับ ทับ ซี วี ซี อยู่ด้านหลังของบัตรนั่นเองนะครับ ท่านกลับไปดูนะครับ ด้านหลังของบัตร จะเห็นเลขสามตัวนะครับ ในกล่องสีหลัง สีขาวด้านหลังนะครับ มีอยู่สามตัวนั่นเองนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ สมมุติว่าเลขนี้นะครับ ก็ใส่ลงไปสามตัวนะครับ ส่วน card holder name นะครับ ก็คือชื่อบัตรของท่านนะครับ ท่านชื่ออะไรท่านก็พิมพ์ลงไป แต่เป็นภาษาอังกฤษนะครับ ชื่อภาษาอังกฤษของท่านนะครับชื่ออะไรครับใส่ลงไปเลยนะครับ โชคดีมีชัยนะครับ สมมุตินะครับ และท่านก็คลิก play play now play now นะครับ ก็เรียบร้อยนะครับนะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากนะครับ วิธีการฝากเงินก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ